พี่ชายแสนดีอันดับหนึ่งของโลก บอย ปกรณ์ส่งน้องวันใหม่ไปโรงเรียน เป็นครอบครัวที่น่ารัก อารมณ์ดี สำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ ซึ่งทั้งคุณแม่และเฮียเฮียต่างก็ขยันแชร์โมเมนต์น่ารักปนขำของทั้งครอบครัวให้แฟนคลับได้ยิ้มตามไม่เว้นแต่ละวัน โดยล่าสุดหนุ่มบอยก็รับหน้าที่ไปส่งน้องวันใหม่ที่โรงเรียน ซึ่งหนุ่มบอยก็ไม่พลาดที่จะโพสต์รูปคู่กับน้องวันใหม่พร้อมแคปชั่น มาในโหมด พี่ชายแสนดีอันดับหนึ่งของโลก #ไอหมาหน่อง กับหมาพัด มันหนีเที่ยวครับคุณผู้ชม โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์ ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า รูปสต็อกแน่จริงพรุ่งนี้ถ่ายใหม่ จ้าโหมดพี่ชายที่ดีแสนดี พี่ชายแสนดีที่ต้องอวด ขี้ฟ้องอ่ะ นานๆที เฮียบอย the best พี่ชายที่แสนดีน่ารักที่สุดค่ะ น้องสาวน่ารักค่ะเฮีย